อ่ะเป็นไงบ้างสำหรับคู่เรา
ครับสบายดีครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วง Eight Hour ซีรีส์ต่อไปของพวกเรากำลังเริ่มทำบทกันอยู่ แต่ละคนก็แยกย้ายกันทำงานไบเบิ้ลก็มีซิทคอมเพิ่งปิดไปใช่ไหมแล้วก็มีNPMV
ครับผม
ด้วยใช่ไหมครับ
yes
อืม
teaser เพิ่งออกมาวันนี้ครับผม
อย่างของคู่เรามันจะตอนนี้บทมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
บทพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับผม <laughs> ไปเรื่อย
ไปเรื่อยเลย
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเขาจะมีไทม์ไลน์ในการเปิดกล้องอยู่ แต่ว่าก่อนจะถึงเวลาเปิดกล้องอ่ะ ก็เราก็พยายามทำให้มันได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ย
อืม
อืมเอาเรื่องของไบเบิลก่อนซีรีส์เพิ่งจบไปเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ซิทคอมใช่ไหมครับผม
เออพี่ถามจริงๆมัน <laughs> ตกประสาทไหม
มันจบแล้วใช่ไหม
มันปวดประสาทไหมหรือว่ามันจะมีต่อเรื่อย
มันจบแล้วใช่ไหม
คิดว่า คิดว่าคือผมตอบไม่ได้แหละแต่ว่าถ้าบอกว่า feedback ดีก็อาจจะมีต่อครับผม
ๆเออตอนที่เราเล่นเรารู้สึกไงบ้างว่ามันต้องรับสมองประลองปัญญายังไง
แล้วตอนนี้คือ feedback
จริงๆผมค่อนข้างสบายๆนะผมแค่ปล่อยสมองไหลไปเลยครับผม
สมองไหล
เออ
ใช่ครับผม
กับเรื่องภาษามันมีผลไหมเพราะว่าแต่ละคนที่เล่นน่ะเขาจะมีภาษาเฉพาะตัวมาเล่น
ผมรู้สึกว่าเรื่องภาษาไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องมุกมากกว่ามันเป็นความรู้รอบตัวที่ผมไม่ค่อยมี <laughs> ใช่ใช่
เอ อ
มันเขาเล่นอะไรไม่รู้ผมแบบ
เฮ้ยแต่นะแต่ในเรื่องต้องเป็นแบบ expert
อันนี้หมายถึงใครที่เล่นอะไรไม่รู้
เออ
ทุกคน <laughs> ทุกคน
คนไหน
ทุกคน
ในเรื่องคนไหนที่รับมือยากสุด
ลองโนหนึ่งมาสิโนหนึ่งใครที่เล่นแบบ
โนหนึ่งใครที่แบบเข้าฉากด้วยแล้วก็แบบรู้สึกว่า
เรากับคิวพีหน้ามึนสุด
อู้
คนไหนสุด
ยากจัง
<laughs> น่าจะพี่นินิวใช่พี่นินิวใช่ครับผม
เออพี่นิ
เขาเป็นยังไงบ้าง
ว
เขาเล่นไปเรื่อย
พูดไปเรื่อย
ใช่ครับผมเขาพูดไปเรื่อยเขาพูดไปเรื่อยใช่ครับผม
เขาไปเรื่อยเหรอ อ่าอย่างพี่เอิร์ธเขาตื่นไหมหรือว่าเขา
ตื่นนะเขาตื่นนะใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่เขาตื่นตลอด
เออ
แต่เขาฉากเขาตื่นตลอดใช่
อืมอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเรา
เก็บกดไหมในกองเราเก็บกดไหมเวลาที่แบบ
ไม่เก็บกดเลยทุกอย่างสบายชิลๆมาก
เออ
แบบ relax มากเลยครับผมเลยรู้สึกว่าแบบผมปล่อยจอยได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรใช่
แต่เราตามไม่ทันไง
ก็ตามไม่ทันก็ไม่เป็นไรมันเป็น character ของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ ถ้าให้ต้องเล่นแบบว่าเล่นมุกแบบว่าเล่นมุกกลับอะไรเงี้ยผมจะเครียดแล้วอะไรเงี้ยใช่
มีไหมมีไหม
อย่างเวลาเราไม่ทันมุกเรามีวิธีจำมุกยังไงของเขาอะ จังหวะโมบะอะ
ไม่ได้อะผม ไม่ get ใช่
ปล่อยเลยไปจอย
เบิ้ลเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันเนี้ยเบิ้ลรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นซิทคอมตอนรับเล่นอ่ะ
ใช่ครับผมรู้ว่าเป็นซิทคอมก็อยากลองดูแบบว่าอยากลองแบบว่า
เออ
explore ว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอได้ลองแล้วได้อะไรกลับมา
ได้ความ <laughs> improvisation
improvisation
แสดงว่าการที่ไบเบิลกับคิวพีหน้าคิวพีใช่ไหม
QP ใช่ผม
หน้ามึนๆแสดงว่าเรื่องจริงไม่ใช่ character
ไม่แน่ใจว่าน้องเขาแบบว่าเล่นมึนหรือว่ามึนจริงแต่ผมมึนจริงครับผม
อ๋อแต่เบิ้ลเบิ้ลมึนจริง
มึนจริง <laughs> ใช่
เออ
ใช่
พอจบเรื่องนี้แล้วมันเพิ่ม skill ของเรายังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าก็แบบ มั่นใจมากขึ้นมั่นใจในการที่บอกว่าไม่เป็นไรเรามึนไปเถอะแบบ เราไม่ต้องไปกังวลว่าแบบเราจะ get มุกก็ได้เราแบบปล่อยจอย มันก็เป็นบุคลิกของเราไปแล้วอะไรเงี้ยใช่
ตอนเล่นกับพี่เจกับเล่นเรื่องนี้อันไหนเครียดกว่ากัน
พี่เจน
เอ้า
พี่เจษเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องมันเครียด
เรื่องมัน
อ๋อเรื่องมันเครียด
เรื่องมันเครียด
comedy มันเครียด
อ๋
ใช่ใช่
มันดรา
อ
มันดราม่าใช่
ม่า คุณก็ชงอะไรมั่วซั่ว
แต่เมื่อกี้จังหวะมันได้นะ
ได้ไอ้เงี้ยอย่างเงี้ยตลกไง
ใช่
ตลกได้ไหม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่มุก
อันนี้ไม่ใช่มุก
ไม่งั้นถามไบเบิ้ลถ้ามันมีซีซั่น2เราจะเล่นมาหรือว่าเรายอมตกเครื่องบิน
อ๋ออันนี้คำถามยากนะแต่ว่าแบบผมคิดว่าคงเล่นเพราะว่าชอบที่ทุก EP มันจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
อ่า
แล้วผมก็ได้เจอแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆในวงการเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็สนุกกับเรื่องนี้
อย่างไรคนบอกว่าชื่นชมภาษาเราเพราะว่าเราพูดชัดขึ้นแล้วเราก็ โต้ตอบอย่างชัดเจน
อืมครับผมก็ขอบคุณมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ไม่แบบไม่มั่นใจมานานตั้งแต่เริ่มเข้าวงการนะแล้วก็พยายามพัฒนามาเรื่อยๆครับผม
อ่ะ
ครับ
มาถึงโปรเจกต์ของคุณเจษบ้าง
อ่า
ครับผม
สรุปคือยังไงคะ
มันชื่อดัง
เป็นไงโปรเจกต์ดังมาก
อ๋อหมายถึงว่าหนังใช่ไหมครับ
หนัง
ก็เป็นตามที่เขาอัปเดตแหละครับ
อืม
หมายถึงว่าทางเราก็ยังยืนยันว่าทุกอย่างทำถูกต้องตามขั้นตอนแล้วกันแต่ว่าก็ เรื่องอะไรผมว่ามันคุยกันด้วย paper ดีกว่าคุยกันด้วยว่าเราเซ็นอะไรไปบ้างเราได้ตกลงอะไรกันไว้แล้วบ้าง
อืม
ดีกว่าครับ
คือแบบทุกอย่างมันเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วใช่ไหม
ตกใจไหม
ครับใช่
ตกใจไหมพอมันอยู่ๆมันก็เกิดความแบบอุ้ยวุ่นวายเกิดขึ้นมา
ก็ถ้าพูดตามตรงก็ตกใจครับแต่ว่าก็ด้วยความที่เราก็ทำทุกอย่างมาอย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยยึดสิ่งที่เรามีไว้อยู่แล้วเดี๋ยวอะไรมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วก็ว่ากันตามกฎหมาย
เจดรู้ปัญหานี้มาตั้งแต่แรกไหมคะว่ามันแบบมันมีแบบเรื่องราวนี้อะไรอย่างเงี้ย
กับการเปลี่ยนชื่อกับ ระหว่างทาง
จริงๆปัญหานี้มันเพิ่งเกิดพร้อมๆกับที่ทุกคนเห็นเลยครับ
อืม
ใช่ครับมันตอนแรกมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนมาตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันถึงตอนนี้ก็ผมว่า มันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดในช่วงเวลาเพราะว่า
การสื่อสาร
ใช่เพราะว่าทุกๆคนอ่ะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มเหมือนกันหมดบางคนเขาอยู่อีก part หนึ่ง แล้วเขาเห็นแค่ภาพที่มันออกมาก็อาจจะคิดไปได้ว่ามันเป็นอย่างที่เขาคิดอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ด้วยความที่นักแสดงแต่ละคนคิวมันค่อนข้างฟิต
ครับ
มันมีผลไหมกับการที่จะต้องเปลี่ยนตัวนางเอก
มีผลไหมกับการที่ต้องเปลี่ยนตัวนางเอกเหรอครับอันนี้เป็นเรื่องของทีมงานนะพี่ผมเป็นหนึ่งในนักแสดงในเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องของการปรับเปลี่ยน cast หรือว่าการปรับเปลี่ยนบทเนี่ยมันเป็นเรื่องของ production เขาเป็นคนจัดการ
แสดงว่าตอนที่เจดเริ่มเล่นก็คือเป็นอิงฟ้าเลย
ไม่ครับตอนที่เปิดตัวไปเป็นวีไง
ไม่เคยเป็น
ไม่เป็นวีไงแต่ตอนที่เราถ่าย
อืมอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่คือเป็น
เป็นอิงฟ้าใช่ ใช่ใช่ไม่ได้มีการแบบวีมาถ่ายแล้วเปลี่ยนไม่ใช่
แต่ระหว่าง
คือ เรามีการบอกกันอย่างชัดเจนว่าแบบอ่ะทำไมมันอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ
คือการเปลี่ยนตัวครั้งนี้มันเป็นเพราะ เพราะเรื่องลิขสิทธิ์หรือเป็นเพราะว่าคิวต่างๆ
ไม่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์เลยครับแต่ว่าถ้าเรื่องคิวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมในช่วงระยะเวลาแล้วก็ บทที่มันถูกปรับไปเรื่อยๆด้วยหลังจากที่ตอนนั้นเราเปิดตัวแล้วเราก็ยังไม่ได้ถ่าย มันก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอาจจะกระทบอะไรบางอย่างทำให้ต้องเปลี่ยนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อย่างพอเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนที่จดหมายจะออกหลายคนกังวลว่าโปรเจกต์นี้จะไม่ได้ on air เพราะมันติดเรื่องลิขสิทธิ์ชื่อ
เออ
อ๋อถ้าเรื่อง
เราเป็นนักแสดงเรากังวลไหมลูก
ผมไม่กังวลนะเพราะว่าถ้าเรื่องตามหลักตามกฎหมายตาม paper ที่เราทำมาทุกอย่างมันถูกต้องหมดคือเอาจริงผมก็ไม่ได้เป็นคนรู้ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าผมก็ไปถามทางทีมทางที่เขาแบบไปจัดการมาหรือทางพี่พิงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าทุกอย่างอ่ะทำถูกต้องหมดไม่ต้องกลัวอะไร
เข้าใจ
สุดท้ายแล้วชื่อมันยังใช้ชื่อได้อยู่ไหมเจ
อันนี้ไม่รู้ครับ
อืม
แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาจริงถ้ามันต้องเปลี่ยนจริงๆอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยน เราก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใครหรอกเราก็จะพยายาม ทำให้มันถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
แล้วใน character ของเจดยังเป็นเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเขาบอกว่ามีการพัฒนา
มาจาก
บทขึ้น
character ในเรื่องทุกคนเปลี่ยนหมดเลยครับ
เอาเหรอเปลี่ยนจากวันที่
ใช่ วันจากวันที่แถลงเพราะว่าจริงๆแล้วเราแทบจะเปลี่ยนเรื่องด้วยซ้
เข้าใจตามที่
อืม
ำหมายถึงว่าบทมันถูกปรับไปเยอะมากเลยครับแล้วก็จริงๆอย่างที่เห็นคือมีอโปมีอิงฟ้ามีฟรีนที่เข้ามา
พี่พิมพี่พรพูด
เออ
ในวันแถลงข่าวยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนให้มันพัฒนาไปมากขึ้นตลอด
แปลว่าจริงๆก็คือเปลี่ยนมันแทบจะเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้ถูกไหม
มันแทบจะเปลี่ยนเรื่องไปไหมเราเรียกว่าพัฒนาบทจากบทแรกที่มีอยู่ดีกว่าครับ
ติดไหมติดไหมถ้ามันไม่ใช้คำว่าบุปผาติดไหมสำหรับเจดที่ดูเนื้อหามาว่าไม่ใช้ชื่อนี้มันจะติด
ก็ตาม
ถ้าส่วนตัวผมนะผมไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันผมรู้สึกว่าเรา ทำหนังเรื่องใหม่ขึ้นมาที่มีการ ที่ตอนแรกมันมาจากพี่พิงเป็นคนถือมา แล้วพอเราทำเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วมันปรับเปลี่ยนไปเยอะมากเรารู้สึกว่าการเปลี่ยนชื่อถ้าเกิดมันทำให้ปัญหาจบ ผมส่วนตัวผมไม่ติด
แต่ระหว่างการทำงานเนาะที่ผ่านมาระหว่างการทำงาน มีพี่พิงอยู่ในนั้นตั้งแต่เริ่มยันมา
มีพี่พิงครับมีพี่พิงตลอด
มันไม่ได้มีระหว่างทางที่มีปัญหาใดๆ
เพราะว่าตามที่พี่พิงโพสต์ว่าพี่พิงเบรกไป
มันมีช่วงหนึ่ง
EP 12
มันมีช่วงหนึ่ง
คือผมก็ไม่ได้อยู่กองทุกคิวไงครับแต่ว่าหลายๆคิวที่ผมเอาประมาณสัก 70-80% ที่ผมมากองผมมาเจอพี่พิง
เออแต่ at the end ก็คือพี่พิง
ก็คือ
ใช่ครับ
สุดท้ายพี่พิงยังทำอยู่
ทุกคนกำกับหลายคนมากงงไปหมด
อ๋อ
แต่ว่าทุกคนร่วมกันกำกับครับทุกคนมีหน้าที่ในกองหมดไม่ใช่ว่าแบบพี่พิงออกไปหรืออะไรไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
ตอนนี้ถ่ายทำเรียบร้อย
ปิดแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้วครับ
แล้วอย่างเงี้ยปิดกล้องแล้วแสดงว่า
ต้องแล้ว
เรา ซีรีส์ของเราก็จะมาแล้วคู่เรา
ใกล้ใกล้
ใกล้หรือยัง
ทำหน้าเงี้ย
ใกล้ใกล้
เฮ้ยเอาดีๆ
ใกล้ใกล้
ยังไง
เออ ใกล้คือเร็วๆนี้
ยังไง
เร็วๆนี้จะได้ถ่าย
หรือ
อ้าวเมื่อกี้บอกบทยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ก็ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จจะได้ถ่าย
อ๋อปีนี้ไหม
แล้วเราถามฝั่งนี้
ไม่
ถาม
ดู
แน่ใจ
ไบเบิ้ลดีกว่าดูมีสาระ
ถามไปว่าเงินเร็วๆนี้ไหม
ซีรีส์
ครับผม
คะ
คู่เป็นยังไงบ้างซีรีส์คู่เรา
ซีรีส์ครับผมใช่ใช่ครับผม
เร็วๆนี้ไหมลูก
<laughs> อะไรนะครับ
เร็วๆนี้ไหม
ไม่กล้าตอบครับผมคือบอกว่าบทมันโอเคเมื่อไหร่เราจะลงมือทำเมื่อนั้นครับผมใช่
ไป
เออตอบเหมือนผมแล้วเออ
<laughs>
ก็เป็นไบเบิ้ลไง
พูดเหมือนกัน
เออก็ไบเบิ้ลไงไบเบิ้ลไง
ไม่ไหวอ่ะ
มัน ในที่อ่านบทมามันโตขึ้นมากแค่ไหนหรือมันเปลี่ยนไปแค่ไหน
เรื่องราวก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะ
คือเขา ตอนจริงๆเขาให้แค่รู้เข้าโครงแต่ว่าเขายังแบบว่าไม่ให้เราอ่าน
ใช่ป่ะ
อ่า
เขาอยากให้มันแบบว่า โอเคทุกอย่างก่อนแล้วก็ให้เราอ่านใช่ค่อยๆให้เราแบบว่าอ่านแบบว่าบทเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอต้องกลับมาเล่นกับพี่เจเครียดไหม
<laughs>
ถามคำถามแล้วเนี่ย
ไม่งั้นพี่ถามไบเบิ้ลกลับมาเนี่ยร่วมงานกับพี่เจเราคิดว่าเราทันเขามากขึ้นไหม
ทันมากขึ้นทันมาก
เราไปฝึกประสบการณ์มาแล้วนะ
ใช่ผมทันมากขึ้นแล้วใช่
เฮ้ยสู้ได้แล้ว
อาเจรู้สึกไงว่าน้องเขาเชี่ยวชาญมากขึ้น
ไม่ ผมว่าจริงๆการเล่นซิทคอมมันทำให้เราไวขึ้นจริงๆโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ่า
ใช่เพราะว่าผมก็เคยเล่นซิทคอมมาแล้วก็ทำให้ผมเป็นคนแบบเนี้ย
เป็นยังไง
<laughs>
เดี๋ยวนะ
เป็นแบบเนี้ย
ไบเบิ้ลจะเป็นแบบพี่เจเหรอลูก
ไม่ได้เป็นอยู่แล้วเหรอ
อ๋อไม่ผมจะเป็น
ไม่
อ๋อ
<laughs> เป็นผมนี่แหละใช่
มันค่อยๆพัฒนาขึ้นครับ
อ๋อ
ไบเบิ้ลคิดว่าเป็นเพราะซิทคอมหรือเป็นเพราะสังคมหล่อหลอม
ผมคิดว่ามันมีองค์ประกอบทุกอย่างเลยผมใช่
ถ้าพูดก็พูดสังคมไม่ได้มีผมคนเดียว
อ๋อ
มี
ไม่มีใคร
พี่ๆด้วย
นะไม่มีใครเอ่ยชื่อคุณเลยคุณรอดู
อ๋อโอเค
อืม
อ่ะแสดงว่าปีหน้าได้ดูแน่นอน
ได้ดูแน่นอนครับปีหน้า
ปีหน้าได้ดูแน่นอนใช่ครับผม
ต้นปีไหมอ่ะ
อันนี้ไม่กล้ารับปาก
ถามตรงๆว่าเห็นบทแล้วใช่ไหม
แต่อยู่ในปีหน้า
เห็นบทแล้วใช่ไหม
ผมเห็นทรีทเมนต์เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งใช่เวอร์ชันหนึ่งแต่ว่า
เป็น treatment ใช่ครับเพราะว่าเราให้ทางใครนะ คุณ
มันเขียนบท
ทางเป็นแบบชาวต่างชาติใช่ครับเป็นฮอลลีวูด
ไม่ใช่แล้วไปเลย
เฮ้ยพูดจริง
จริงเหรอ
เอาดีๆ
พูดจริง
เขาไม่ให้บอก
เขาบอกไปแล้วไงในงานก่อนอ่ะ
ก็นี่ก็บอกมาแล้วไง
พี่เขาบอกว่า
เนี่ยพี่เขาก็พูดอย่างนี้นะ
พี่เขาบอกว่าไม่
อ่ะไปเบิ้ล
ไม่ใช่แผนกล้องนะ
ครับ
ทางฮอลลีวูดติดต่อมาว่าไงบ้าง
อ่ะไม่ได้ยิน
อ๋ออันนี้ผมไม่สามารถคอมเมนต์ได้ครับผม ใช่
แสดงว่าได้ดูปีหน้าแน่นอน
ปีหน้าแน่นอนใช่
แน่นอนครับแน่นอน
คู่เรามาแน่นอน
ครับผม
มาแน่นอนครับ
โอเค
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ